สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์โคมไฟ แสนสวยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ โครงโคมไฟเก่า ชุดเก่า ด้าย เข็ม กรรไกร สายไฟ หลอดไฟ ของประดับตกแต่ง วิธีการมีดังนี้ นำกรรไกร ส่วนที่จะใช้ ตัด ในที่นี้เราเลือกซับในกับลายลูกไม้ สอง ประกอบหลอดไฟเข้ากับโครงโคมไฟ สาม เย็บข้างใดข้างหนึ่งของผ้า แล้วนำมาคลุมส่วนบนของโครงโคมไฟ สี่ ดึงผ้าให้ตึง แล้วเย็บปลายผ้าให้เข้ากับโครงโคมไฟไปจนครบรอบ ห้า นำลายลูกไม้เย็บตกแต่งพร้อมกับของประดับสวยๆ แค่นี้เราก็ได้โคมไฟสวยๆ ทำเองใช้งานได้จริงจากวัสดุที่เหลือใช้ที่บ้าน นี่เป็นแนวทาง เพื่อนๆอาจดัดแปลงจากวัสดุอื่นก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย